สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวบ้านบ้าน channel นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน มื้อนี้ได้ Power Switching มาใหม่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าเป็นตัวใด นี่ครับ ในกล่องก็สิมีตัว Power Switching JBL Herman แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น JBL ของจีนผลิตครับ เป็น Switching ขนาด 1U นะครับเนาะ ในกล่องก็สิมีตัวเครื่อง แล้วก็สายต่อ แล้วก็คู่มือครับ เป็นภาษาอังกฤษกับจีนครับ เป็น 1U นะครับเนาะ ในสเปคมันบอกว่า 550 วัตต์คูณ 2 แต่ผมเบิ่งแล้วก็จักสิฮอดหรือบ่ฮอด จักจะขับได้ส่ำใดเนาะครับ เดี๋ยวต้องลองเบิ่ง ผมก็ฮอกก็ได้มา JBL Herman รูปลักษณ์ก็สวยงามอยู่ครับ ขนาด 1U มีสองช่อง A B นะครับ อันนี้ก็สิเป็นสัญญาณ signal สัญญาณเสียง Clip Protect ก็คือเกิน นี่ครับ เบิ่งข้างหน้า รูปลักษณ์สวยงามครับ ข้างหลังก็สิมีช่องเสียบสำหรับเสียบสายนะครับเนาะ ช่องสำหรับเสียบสาย แล้วก็มีช่องต่อลำโพงออกสองช่อง ช่องหนึ่ง ช่องสอง มีพัดลมระบายอากาศสองตัวครับ สองตัว แล้วก็อันนี้ก็เป็นช่องสัญญาณเข้าช่องที่สอง สัญญาณเข้าช่องที่หนึ่งนะครับ อันนี้สัญญาณออกช่องสอง สัญญาณออกช่องหนึ่ง มี QC นะครับ มี QC อันนี้ก็สิเล่นเป็นบิต สเตอริโอ หรือโมโน ปรับได้ครับ สามารถปรับได้ รูปลักษณ์ขนาด 1U นะครับ บางๆ เดี๋ยวผมสิลองใส่ขับซับ 15 นิ้ว กลาง 12 นิ้ว เดี๋ยวสิลองจากใส่ช่องละลำโพงก่อน ผมบ่แน่ใจว่ามันสิขับได้ขนาดใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิเอามาใส่ขับให้เบิ่ง แต่รูปลักษณ์สวยงามครับ มีพัดลม มีพัดลมระบายอากาศสองตัว ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 2,000 2,000 นะครับ ผมซื้อใน ลาซาด้ามีส่วนลดตอนนั้นเหลืออยู่ประมาณ 1,800 กว่าบาท 1,800 1,900 นี่ล่ะ เดี๋ยวสิพาลองเบิ่งในคลิปหน้าเนาะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาผมสิเฮ็ดคลิปแล้วก็สิลองใช้ตัวนี้ขับเบิ่งครับ JBL Herman CA ครับ Class D Professional Power Amplifier นี่ ลองเบิ่งครับ เดี๋ยวเป็นจั่งใดคลิปหน้า เดี๋ยวผมสิลองต่อแล้วก็เปิดเพลงให้ฟังครับว่าสิได้บ่ กับซับ 15 นิ้วตู้หนึ่ง แล้วก็กลางแหลม 12 นิ้วตู้หนึ่งครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ผู้ใดมาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้แหน่นะครับ ผมมีคลิปใหม่ๆ มาให้ ผมสิเฮ็ดคลิปเรื่อยๆ ครับ ต่อไปกลับมาประเทศไทยแล้ว นี่ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคนครับ สวัสดีครับ